สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับโออีกครั้งนะครับ วันนี้โอจะพาทุกคนมาดูกับตัวรุ่นขายดียอดนิยมของตัวมิตซูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นในตัวรุ่นแคปเตี้ยนะครับ ในตระกูลแคปเตี้ยหน้าหล่อตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เป็นปี สองพันยี่สิบ ตัวใหม่ตัวนี้นะฮะ พร้อมกับ แนวการแต่งนะครับ วันนี้จะให้ทุกคนมาดูว่ามีการแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้าก่อนนะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรถตัวเดิมๆก่อนนะครับ ในเรื่องตัวที่เป็นกระจังหน้า Advanced Dynamic Shield นะครับ ดีไซน์จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยรวงผึ้งจะใหญ่นะครับ พร้อมกันในเรื่องตัว ดีไซน์กระจังหน้าก็จะเป็นแบบใหม่ พร้อมกับตัวโลโก้ตามิซูด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะให้เป็นในเรื่องตัวโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะครับ พร้อมกันในเรื่องตัว ไฟเลี้ยวมาให้ด้วยที่ด้านข้างนะครับ อันนี้จะเป็นแบบรถเดิมๆก่อนนะครับ ในตัวรุ่นนี้นะฮะ ยังไม่ใส่ชุดแต่งนะครับ จะพามาดูว่า เบื้องต้นวันนี้ที่แต่งไปแบบ น้อยๆ ในเรื่องใส่แม็กเนี่ย มันจะหล่อเหลาเอาการแค่ไหน เดี๋ยวพาทุกคนมาดูนะครับ อ่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ในเรื่องตัวฟิล์มตัวนี้นะครับ โอแถมเป็นในเรื่องตัวฟิล์มเซรามิกให้นะครับ ความเข้มตัวฟิล์มเนี่ยด้านหน้าจะอยู่ที่ หกสิบ ด้านข้างรอบคันอยู่ที่ แปดสิบ นะครับผม แล้วก็มาดูที่ตัวแม็กนะครับ แม็กก็จะเป็นตัวนี้แถมเป็นแม็กเวลให้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กได้นะครับ แล้วก็เลือกตัวครอบเบรกได้ เลือก สีน็อตล้อของของตัวแม็กได้นะครับ แต่ว่าถ้าแนะนำเนี่ยตัวรถสีขาวเนี่ยในเรื่องตัวครอบเบรกสีแดง แล้วก็น็อตล้อสีแดงเนี่ยจะขึ้นกว่ากันเยอะนะครับ ภาพรวมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อแต่งออกมานะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนอื่นมีอะไรกันบ้างอีกนะครับ ตัวรอบรถก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ นี่ หล่อเหลาเอาการเลยนะครับ ตัวนี้ใส่ยาง ขอบหนาที่ สี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็นแก้มไม่สูงไม่เตี้ยเกินไปอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ถ้าต้องการดูในเรื่องตัวที่เป็นทรงดูยกสูงขึ้นกว่านี้นะครับ ก็จะเป็นขอบยางหนาที่ ห้าสิบ ก็จะเป็นในเรื่องเหมือนตัวพวกรุ่นยกสูงเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคนใครที่ชอบในเรื่องยางแก้มเตี้ยก็จะเป็นในเรื่องขอบยางที่เป็น สามสิบห้า นะครับ แต่เนื้อตัวเนี้ยผมใส่เป็น สี่สิบห้า ให้นะครับ เพื่อที่ว่า เวลาขับเนี่ยมันจะไม่สูงไม่เตี้ยเกินไปนะครับ แล้วก็เป็นฟีลลิ่งแบบ ไม่ได้เตี้ยจ๋าเกินไป อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็ลองมาคุยกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้จะมีเตรียมใส่ในเรื่องตัวชุดแต่งเพิ่มเติมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปนึงถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเมื่อตอน ใส่ชุดแต่งแล้วเนี่ยจะสวยประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ถอดกันชนท้ายออกไปแล้วนะครับ กันชนของเดิมอันนี้เราคืนให้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกคลิปนึงนะครับ ที่เมื่อโอแต่งแล้วนะครับ ว่าใส่ชุดแต่งแล้วจะหล่อเหลาเอาการขนาดไหนนะครับ อันนี้พามาดูตัวรถเดิมๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกโปรโมชั่นใครที่ต้องการในเรื่องตัวรถเดิมๆแต่งประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบแต่งประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโปรดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ค่างวดจะอยู่ เก้าพัน กว่าๆนะครับ หรือว่าใครที่ชอบในเรื่อง โปรแถมชุดแต่งอะไรด้วยก็ลองเข้ามาคุยกันได้นะครับ ชอบแบบไหนก็ลองมาคุยกันนะครับ อยากได้แบบนั้นแบบนี้ อยากได้ในเรื่องตัวล้อแม็ก อยากได้ในเรื่องชุดแต่งรอบคัน อยากได้เรื่องเบาะหนังอะไร ชอบยังไงก็ลองมาคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็คงจะพาดูภายนอกกันเท่านี้ เดี๋ยวพาไปดูภายในอีกนิดนึงนะครับ ว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับ ภายในก็จะเป็นในเรื่องตัวเบาะผ้านะครับ แล้วก็มีในเรื่องตัว หน้าจอวิทยุที่เป็นแบบมือหมุนนะครับ แต่ถ้าใครต้องการเป็นในเรื่องจอ Android ก็ลองเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ โอเค พามาดูของปากของคอคร่าวๆประมาณนี้ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแคปเปิดได้นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ ก็จะเปิดได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมของมิตซูที่ขายดีรุ่นหนึ่งนะครับ ราคาตัวนี้ จะอยู่ หกแสนสามหมื่นสองพัน นะครับ ราคาไม่แพง รุ่นจับต้องได้นะครับ ใครที่กำลังมองหาเป็นรถใช้งานคันแรกนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวรุ่นนี้สุดคุ้มนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้จะมีแต่เกียร์ธรรมดานะครับ ไม่มีเกียร์ออโต้ ถ้าท่านใดที่สนใจเป็นเกียร์ออโต้ ก็ต้องแนะนำเป็นตัวในรุ่นยกสูงนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็คงมาพาชมกันประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปตัวนี้ด้วยนะครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้ด้านล่างได้นะครับ ท่านใดที่จะออกรถก็ฝากให้โอ๋พระรามสองได้ดูแลด้วยนะครับ วันนี้คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ